修道五十關 ใครฤาจะกรำตนพ้นผ่าน 50 ด่านการบำเพ็ญธรรม 9 ด่านบำเพ็ญคุณธรรม พระโอวาทพระพุทธจี้กง คุณธรรมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ และจะต้องเน้นหนักเพียรสั่งสม คุณธรรมบารมีกันเถิด อย่าได้มองข้ามความสำคัญนี้ ถึงแม้คุณธรรมจะไร้รูปลักษณ์ให้จับต้อง แต่คุณธรรมสำแดงออกให้เห็นได้จากอุปนิสัย อารมณ์ ความคิด คำพูด และการกระทำในชีวิตประจำวันของศิษย์ทุกคนจึงไม่ควรละเลยไม่สนใจ ผู้บำเพ็ญจะงดงามสมบูรณ์ทั้งกาย วาจา ใจ จะต้องถึงพร้อมด้วยคุณธรรมเสียก่อน จะถึงพร้อมด้วยคุณธรรม จะต้องเริ่มฝึกฝน เปลี่ยนแปลงตนตั้งแต่บัดนี้ อย่ารอให้ใครมาพูดชี้ชัดว่าศิษย์บกพร่องตรงส่วนไหน เพราะว่าไม่มีใครอยากฟังคำตำหนิ จึงมิต้องรอให้ใครมาบอกเรา มาตักเตือน แต่ตัวเราเองจะต้องทบทวน สำรวจแก้ไขในทุกวัน ไม่ผิดซ้ำหากดีแล้ว ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมในทุกวัน อย่างนี้จึงเรียกว่าบำเพ็ญ ก้าวหน้าจึงเรียกว่าสั่งสมคุณธรรม